กับตัวนี้ก็โดนเยอะพอสมควรบางทีแม้กระทั่งโดนคอมเมนต์แต่ว่าส่วนตัวผมไม่ค่อยใส่ใจเรื่องพวกนี้อยู่ละผ่านจุดนี้มาเยอะละ ไอ้แขกไอ้อินเดียไอ้ซิก ไอ้อิสลามไอ้จีนนะ ศาสนาอย่างเดียวไม่พอเรามีรูปลักษณ์ของศาสนาเนี่ย มันเกิดการแบ่งแยกอนาคตศาสนายังจะมีอยู่ไหมยังจำเป็นต้องมีศาสนาแบ่งพรรคแบ่งพวกอยู่ไหม แขกรับเชิญวันนี้เนี่ยจริงๆกว่าจะขอคิวแกได้ก็ สักพักหนึ่งละเนื่องจากแกติดเรียน อะไรบางอย่างนะครับ จนกระทั่งสดเสร็จละนะฮะแกก็เลยสนใจที่จะมาแบ่งปันบนพอดแคสต์นี้ เอ่อแขกรับเชิญคนนี้ถ้าใช้คำว่าแขกคงไม่ใช่เขาเป็นครู ครูของหลายๆคนแม้กระทั่งผมนะฮะ ครูที่สอนและแบ่งปันเรื่องปรัชญาชีวิตมุมมองชีวิต มาผมว่าไม่ต่ำกว่าสิบห้าปีนะ ทุกวัน ยกเว้นวันหยุดบางครั้ง ทุกวันนะครับทุกเช้าจะได้รับคำสอนจากครูนะฮะโดยอ้างอิงจากปรัชญาหรือศาสนาอะไรก็ตามนะครับแต่ทุกวัน ไม่ต่ำกว่าสิบห้าปีแทบจะจำไม่ได้เลยว่าครูเนี่ยได้ขาด การสอน รุ่นน้องหรือว่าเพื่อนพี่น้องนะ ผมก็เลยคิดว่าครูคนนี้เนี่ย น่าจะเป็นประโยชน์กับสังคมพอดแคสต์วันนี้คำถามบางคำถามไม่ได้เจตนาที่จะชี้นิ้วหรือตั้งคำถามให้กับศาสนาใดๆนะครับแต่เป็นคำถามที่ผมตั้งเองนะครับโดยดุลพินิจและความคิดของผมล้วนๆนะครับหน้าที่คุณครูคือมาตอบเฉยๆนะครับ อ่ะ ขอเรียนเชิญนะครับแขกรับเชิญพิเศษวันนี้ครูโทนี่ครับสวัสดีครับครูโทนี่ครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณมากที่ เอ่อชมสยาวไปหน่อยนะ
ชมน้อยไปครับครูโทนี่ผมว่าชมน้อยไป ครับเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่ครูโทนี่สละเวลามานี่ก็ประมาณสองทุ่มจะสองทุ่มละนะครับครูโทนี่เองก็ยุ่งอ่ะเรามารู้จักครูโทนี่กันก่อนเลยครับ
เอ่อ ครับ
ปัจจุบันครูทำอะไรอยู่ครับ
เอ่อผมมีธุรกิจของผมส่วนตัว แต่ด้วยใจ ชอบที่จะแชร์เอ่อ แชร์อะไรที่อยู่ในใจ เกี่ยวกับพระคัมภีร์ที่เขาสอนมา ให้มันย่อให้มันง่ายขึ้นสำหรับคนที่จะฟังได้ เอิ่ม ผมเคยเอ่อตั้งแคมป์สำหรับเด็กๆ แล้วในแคมป์นั้นน่ะมีคนหนึ่งที่มาจากมาเลเซีย ท่านเป็นผู้หญิงที่เก่งมาก แล้วเขาเคยแนะนำผมอย่างหนึ่งบอกว่า ทำไมคุณครูไม่เอาประโยคเดียว เป็นตั้งเป็นหลัก แล้วก็เอาชีวิตความเป็นจริงของชีวิตเนี่ย เอามาอธิบายคน อย่าง ผมเคยบอกเขาว่า นิสัยของคนเนี่ยกว่าจะ กว่าจะดัดนิสัยได้เนี่ยมันจะใช้เวลานิดหนึ่งเขาบอกยกตัวอย่างให้ฟังสิ ผมก็บอกเหมือนกับผ้าเช็ดตัวคุณซื้อมาใหม่ๆ คุณถูแล้วถูอีกมันยังไม่ซับน้ำ แต่พอไปได้เรื่อยๆมันจะซับน้ำซับน้ำได้ดี พอใจมันก็เหมือนกัน เขาบอกนี่แหละ ไอ้สิ่งที่คุณพูดเนี่ยนะ ต้องการให้คุณแชร์กับทุกคนได้ไหมแล้วคุณมีเยอะไอ้แบบนี้ ว่าเหรออ่ะลองดู เราก็เริ่มตั้งแต่สอง
อันนี้กี่ปีที่แล้วครับ
สิบหก
สิบหกปีที่แล้ว
ปีนี้จะสิบเจ็ดแล้ว ก็โอเคก็เริ่มเริ่มที่จะส่งจากอีเมล หลังจากนั้นก็มีคนขอมาเยอะก็เอาเป็น เอส เอ็ม เอส พอเยอะขึ้นพอ WhatsApp มาตอนนั้นสมัยนั้นยังไม่มี WhatsApp
อืมอืม
พอ WhatsApp มาก็เลยโอเค ตอนนี้ข้อความเนี่ย ที่เราจะทำเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาอินเดีย ก็ส่งทั่วโลก
อืม
มีคนส่งไปต่อๆไปเรื่อยๆครับ
ครับปัจจุบันครูอายุเท่าไหร่แล้วครับถามถามได้ไหม
ได้ครับ ทางใจก็สามสิบหกทางกาย
<laughs>
<laughs> ทางกายห้าสิบหกนะครับ
ห้าสิบหก
ครับ
ห้าสิบหกจริงๆเป็นวัยที่เราใกล้จะวางมือกับธุรกิจ
ฮะ ฮะ
แต่คุณครูเนี่ยผันไปเรียน
ฮะ
เรียนอะไรแล้วก็ทำไมต้องไปเรียนด้วยฮะ
เอ่อมี เมื่อเมื่อไม่กี่ปีก่อนเนี่ยผมเขียนหนังสือเล่มหนึ่ง แล้วผมก็เขียนเสร็จผมคิดว่าผมตื่นเต้นกับหนังสือนั้นมากเลยผมก็ไปที่ร้านหนังสือดัง แล้วบอกว่าช่วยผมจ่ายเงินช่วยพิมพ์หนังสือนี้ให้หน่อยเขาก็มองหน้าผมแล้วเขาก็บอกว่าคุณมี จุดประสงค์ที่ดีแต่ผมถามอะไรคุณนิดหนึ่ง คุณคือใคร
อืม
คุณมี credentials อะไรคุณจบอะไรมา
ต้อง ครับ
ผมก็นั่งนึกไอ้ผมจบ เอ็น แพทย์
อืม
เมื่อสี่สิบปีที่แล้ว
อืม
แต่มันมันไม่ count
อืม
เขาบอกไปหา credentials มาก่อน
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดมันไม่มีวุฒิบนหนังสือก็จะไม่มีใครจับหยิบมาอ่าน ก็เลยบอกอ่ะ ก็ขอขอเรียนก็เลยไปสมัคร ก็ใช้เวลาปีกว่าๆก็จบ Masters ใน Mental Health Psychology
สุขจิตวิทยาด้านสุขภาพจิต
สุขภาพจิตครับ
อ่าครับซึ่งก็เป็นปัญหาเยอะ
ครับ
ซึ่งผมก็เชื่อว่า คุณครูน่าจะมา ไม่ใช่แค่ถูกทางหรอกครับผมว่ามัน น่าจะต่อยอดจากสิ่งที่คุณครูทำอยู่แล้วก็คือปรัชญาชีวิต
อ่ะ ใช่ครับ
นะครับ
คือคือผมพยายามที่จะเอา เอ่อคำสั่งสอน จากทุกๆศาสนา
อืม
จากศาสนาพุทธจากศาสนาซิกฮินดูคริสเตียนอิสลาม อะไรที่ผมหยิบได้ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นพระคัมภีร์ของศาสนาซิกมากกว่าเพราะผมถนัด
อืม
ผมก็จะเอาตัวอย่างที่เขาเอ่อเขียนในนั้นเอามาแปลแปลเสร็จแล้วก็โยงกับเอ่อ example ที่อยู่ในชีวิตประจำวัน
อ่า
แล้วก็แชร์กับเขา
อ่า
แล้วในปัจจุบันในอนาคตผมก็ตั้งใจที่จะไม่ได้สอน psychology ตรงๆ
อ่าครับ
ผมอยากจะสอนเออแชร์กับคนว่า
อืมอืม
สิ่งที่เรามีอยู่ในใจเนี่ย
อืม
มันอยู่ตรงนี้ทั้งหมด
อืม
ถ้าคุณเปลี่ยนได้ เปลี่ยนความคิดของคุณได้ จากทุกข์กลายเป็นสุข จากนรกกลายเป็นสวรรค์ได้
อืม
มันอาจจะดูแล้วง่ายขนาดนั้น แต่มันไม่ใช่ คือมันต้องใช้
ใช่
สมาธิ มันต้องใช้เวลาแต่มันทำได้ครับ
ครับ คุณครูบอกว่าคุณครูอ่าน หรือว่าเอาคำสอนของหลายๆศาสนา มันไม่ผิดหลักของศาสนาซิกเราเหรอ คุณครูมีศาสนาแต่คุณครู
อ่า
อ่านคำสอนของศาสนาอื่น
เอ่อสิ่งที่มหัศจรรย์ของพระคัมภีร์ของศาสนาซิก คือเขา มี คนที่มาจากศาสนาอื่น
อ๋อ
บทเรียนของบทเขียนของเขาอะมารวมอยู่ในพระคัมภีร์นั้น
อ่า
เพราะฉะนั้นตอนคนซิกไปไหว้เขาเขากำลังจะไหว้ให้ศาสนาอิสลาม
อ๋อ
ศาสนาฮินดู
อืม
ศาสนาเชน คือ
อืม
หลายๆศาสนาที่อยู่ในอินเดียเวลานั้น
ครับ
อ่ามารวมกันหมดเลยครับ
อืม ครับซึ่ง คุณครูโดยส่วนตัวก็คิดว่าคนเราจะเรียนรู้ได้เนี่ยไม่จำเป็นต้องผูกมัดกับศาสนาใดศาสนาหนึ่งถ้าเขามีเจตนาที่ดีที่จะเรียนรู้ คำถามต่อไป มนุษย์ปัจจุบันยังต้องมีศาสนาในการดำรงชีวิตไหมในมุมมองของคุณครู
ผมมองว่า
คือผมขอขออนุญาตที่ต้องถามอย่างนี้ก็เพราะว่า
ศาสนาครับครับครับ ครับ
ปัจจุบันยุคใหม่เนี่ยผมรู้สึกว่าคนเนี่ย อันที่หนึ่งนะกลุ่มที่หนึ่งคือไม่ค่อยแสดงตนว่าตัวเองมีศาสนาอะไร
ครับ
แต่เขาจะเชื่อคำสอนมากกว่า
ครับ
แต่ไม่อยากไปผูกมัดว่าเขาอยู่ในศาสนานี้ศาสนานี้ศาสนานี้เพราะว่ารู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องไปนั่งแบ่งแยกตัวเองอ่ะมันก็เป็นแค่คำสอนมันก็เป็นแค่หลักปฏิบัติอันนี้คำถามที่หนึ่งว่า
ครับ
อนาคตเนี่ยหรือปัจจุบันเนี่ยเรายังจำเป็นต้องมีศาสนาแบ่งพรรคแบ่งพวกอยู่ไหม
เออผมขอตอบเป็นสองอย่างหนึ่งคือ คำว่าศาสนา คือ จาก คำสันสกฤต ชาสัน
ชาเซน
ชาสัน มันเป็นการครอง มันเป็นระบบของคนที่คนส่วนใหญ่ สมมุติมีคนกลุ่มหนึ่ง เชื่อถือในสิ่งหนึ่ง
ครับ
แล้วก็เขาเป็น ruling power
เขาเป็นคนบงการอยู่
บงการอยู่นั่นคือศาสนาไปเลย
อ่า
เอาอีกคำหนึ่งธรรมะ
ธรรมะ
ธรรมะนี่ common สำหรับทุกศาสนานะครับ
ใช่ ครับ
ผมเชื่อถือในธรรมะมาก เพราะธรรมะเป็นอะไรที่ เป็นความจริงของมนุษย์ทุกคน
ครับ
พ่อคนหนึ่งต้องการให้ลูกตัวเองเป็นคนดี มีวินัย มีชีวิตที่ดี ผมถามว่านี่ขึ้นอยู่กับศาสนาไหนไหม
ไม่
ไม่ มันเป็นธรรมะที่ common สำหรับทุกคน
ครับ ครับ
โลภมากลาภหาย
ครับ
มันเป็นธรรมะสำหรับทุกคน
ทุกคนครับ
ถ้าโมโหทำให้จิตใจของตัวเองวุ่นวายมันเป็นธรรมะสำหรับทุกคน
ครับ
อ่ะผม ยึดอยู่กับธรรมะ
อ่า
ผมไม่ได้ยึดอยู่กับศาสนา แต่ผมไม่ได้แอนตี้ศาสนาเพราะผมคิดว่าศาสนามี
อืม ครับ
discipline ที่ดี ถ้าเราสามารถที่จะเรียนรู้จากเขาได้เราไม่จำเป็นว่ามันจะต้องเป็นแค่ศาสนาผม
อืม
อย่างผมยกตัวอย่างวันนั้นให้ฟังว่าศาสนาอิสลาม มีการอดอาหาร ต่อเอ่อปีละสองครั้งหรือครั้งหนึ่งไม่แน่ใจนะฮะ
ครับ
แล้วเขาอดเป็นเดือน
ครับ
วันนี้ถ้าเกิดมีวัยรุ่นคนหนึ่งที่อยากจะทำ ไอ เอฟ
อ่า
intermittent fasting สามารถที่จะเรียนรู้จากนั้นได้
ครับ
ว่าถ้าเขาทำได้เขาสามารถที่จะสอนทั่วโลกได้ว่านี่คือวิธีที่อดอาหารได้
อ่า อ่า ครับ
มันจะทำให้สุขภาพแข็งแรงได้ ถามว่าตอนนี้ ไอ เอฟ เป็นอิสลามแล้วเหรอ
ที่ยอมรับอ่าใช่ไม่ใช่
อ่าไม่ใช่ โยคะ เป็นวิธีที่ทำให้ร่างกายคุณแข็งแรงจิตใจคุณ calm down ได้ ถามว่าทำไมต้องขึ้นอยู่กับแค่ศาสนาฮินดู
อืม
มันเป็นธรรมะสำหรับทุกคน
อืม
อันนี้เป็นสิ่งที่ผมเชื่อ
ครับ
และผมไม่ได้อายที่จะดึงมาจากไหนก็ได้ถ้าวันนี้ผมเรียนจากไทจี
ครับ
ผมชอบมากเลย
ครับ
ถามว่ามันมาจากศาสนาผมไหมไม่แต่ผมเรียนรู้จากเขาได้
ไม่ใช่ สุดยอดครับ
ครับ
ครับ คุณครูก็แสดงให้เห็นว่า ศาสนาอย่างที่คุณครูบอก ถ้าใครเดินตามระเบียบวินัยของศาสนาได้ก็ดี เป็นเหมือนกับเป็นคู่มือในการควบคุมระเบียบให้กับชีวิตเรา แต่สำคัญกว่าศาสนาคือการศึกษา การเก็บข้อมูลสาระสำคัญหรือคำสอน หรือคุณครูใช้คำว่าธรรมะ นะฮะที่อยู่ในทุกๆศาสนาที่เราเอามาใช้ได้ แล้วคุณครูมองว่าอนาคตศาสนายังจะมีอยู่ไหม
ถ้า คือปัญหาไม่ได้ไม่ได้อยู่ที่ศาสนา ปัญหามันอยู่ที่คนที่เคร่ง แล้วอยากจะพิสูจน์ให้ดูว่าศาสนาผมเนี่ยใหญ่ที่สุด
อ่า
นั่นน่ะเป็นปัญหาใหญ่ที่สุด ปัญหามันอยู่ที่คนคนที่เชื่อถือศาสนา คือบอกว่าของผมเนี่ยเลิศที่สุด
อืม
ของคุณด้อยที่สุด
อืม
เริ่มแล้วก็เริ่มหาจุดบกพร่องของศาสนาอื่น พอวัยรุ่นเห็นเรื่องนี้ก็บอกโอ้ยห่างไกลดีกว่า
อืม ครับ
ถ้าคนเรียนรู้จักสิ่งนี้ได้ว่าไอ้มันมันมีคำหนึ่งในศาสนาซิกเขาบอกว่าตอนศาสดานานักออกจากบ้าน มีคนถามว่าคุณจะไปช่วยโลกได้ยังไง เขาบอกว่าโลกอะมันกำลังไหม้ แล้วไอ้ไฟไหม้เนี่ยมันอยู่ในใจของคน ผมแค่อยากจะเอาบักเก็ต
เอาน้ำถังน้ำ
น้ำเนี่ย ไปเทให้ไฟมันดับ
อืม
ผมไม่ได้มองว่าไอ้คนที่ไหม้อยู่เนี่ยมันมาจากศาสนาไหน
อืม
แล้วผมไม่ได้ไปบอกว่าศาสนาผมดีนะ ผมแค่ไปดับเพลิงแค่นั้นเอง
อืม
ถ้าศาสนาทุกคนทุกศาสนาสามารถที่จะมองสิ่งนี้ได้ว่าโลกมันมีปัญหาเยอะ
อืม
คุณไปแก้ปัญหาเขาสิ ถ้าคุณไปแก้ปัญหาเขาเขาก็ชอบคุณแน่นอน แต่ถ้าคุณทะเลาะกัน
อืม อืม
อีกหน่อยก็ไม่มีเหลือ
ครับครับคำถามนี้อาจจะฟังดูขัดหูขัดตาบางคนนะครับ <laughs> แต่ว่าอันนี้เป็นเจตนาของผู้สัมภาษณ์โดยตรงนะครับ ด้วยความเคารพอันนี้เป็นพอดแคสต์ที่ผมอยากจะเปิด mindset ล้วนๆเลยนะครับ ไม่ได้ต้องการจะชี้นิ้วหรืออ้างอิงเรื่องศาสนาใดๆ ผมเชื่อว่าคนที่ติดตามพอดแคสต์ผมน่าจะรู้จัก character ผมดีนะครับคำถามต่อไปคุณครู
ครับ
อันนี้สำคัญมาก แล้วก็เป็นสิ่งที่ผมเองก็โดนมาตลอด คือ racism คือการแบ่งแยก แบ่งพวก แบ่งพรรค ปัญหาที่วัยรุ่นเนี่ยเผชิญก็คือการที่เรามีศาสศาสนาอย่างเดียวไม่พอ เรามีรูปลักษณ์ของศาสนาเนี่ยมันเกิดการแบ่งแยก แม้กระทั่งปัจจุบันนะผมเชื่อได้เลยฮะแม้กระทั่งวงการที่บอกว่ามีการศึกษาสูงๆเนี่ยหรือประเทศที่มีการศึกษาสูงๆเนี่ยก็มีการแบ่งพรรคแบ่งพวกแบ่งแยก ไอ้แขกไอ้อินเดียไอ้ซิกไอ้อิสลามไอ้จีนนะคุณครูคิดว่าหนึ่งในสาเหตุมันมาจากรูปลักษณ์ไหม
อืม ก็มีส่วนครับ เพราะว่าอันนี้เป็นนิสัยของมนุษย์
มี
เขาจะชินกับเอ่ออะไรที่เหมือนเขา อะไรที่แปลกหน้าปุ๊บ First reaction ก็คือเขาจะกลัวก่อนปฏิกิริยาแรกนี่เขาจะกลัวก่อนครับ
ปฏิกิริยาแรก อืม
มี คุณหมอคนหนึ่งที่อยู่อเมริกา เขาเคยเล่าให้ผมฟังผมผมก็บอกถามเขาว่าเขาอยู่ที่ไหนเขาบอกว่าอยู่ในรัฐที่ไม่ค่อยมีคนอินเดีย แล้วคุณสามารถที่จะเป็นคนซิก เอ่อเป็นเป็นรูปแบบเต็มรูปแบบแล้วอยู่ในอเมริกาได้เหรอ
เต็มรูปแบบ
เขาบอกว่าคุณโทนี่เชื่อไหม ใครที่เห็นผม ครั้งแรก ประมาณห้านาทีสิบนาทีเนี่ยจะมีแต่จ้องหน้ามอง แต่แต่ก่อนอ่ะผมแบบทำไมต้องมองผมอย่างนั้นอ่ะผมไม่ได้คนแปลกหน้าขนาดนั้น แต่ผมตอนนี้โฟกัสในงานที่ผมทำก็คือรักษาเขา เขาบอกหลังจากสิบนาทีเขาจะไม่มองผมแล้วเขาจะมองผลงานของผม คือ ต่อให้คุณคนจีนไปอินเดีย ก็ถูกมองอย่างนั้นเพราะคนที่อยู่ในอินเดียจมูกโด่งอย่างนั้นน่ะเขามองผิดลักษณะปุ๊บเขาก็ alarming อ่า
ตื่นตัว
ตื่นตัวฮะ คือมันเป็นปฏิกิริยาที่ normal มากเป็นธรรมดา แต่เราอย่าไป ยึดติดกับเรื่องพวกนี้ว่าเขากำลังดูถูกเราเราโฟกัสบนงานของเรา ถ้าเรามีผลงานที่ดี เขาก็จะยอมรับเอง
ครับ ครับ คือมีไม่น้อยบางทีเนี่ยผม กับตัวนะจริงๆก็มีหลายเหตุการณ์แต่ว่า กับตัวนี้ก็โดนเยอะพอสมควรบางทีแม้กระทั่งโดนคอมเมนต์แต่ว่าส่วนตัวผมไม่ค่อยใส่ใจเรื่องพวกนี้อยู่ละผ่านจุดนี้มาเยอะละ แต่ปัญหาที่ยังมองก็คือแต่ผมเชื่อว่าเด็กรุ่นใหม่น่าจะมีน้อยลง แต่ก็ยังมีค่านิยมแบบเจอแขกกับเจองูอะไรอย่างเงี้ย
มีมีมีเยอะมีเยอะ
นะ แล้วก็อย่างล่าสุดผมมีคนไข้เงี้ย เชื่อไหมครับเขาบอกเขาติดตาม YouTube ผมมาสองปี
ครับ
แต่ไม่กล้ามาหาผมเพราะว่ากลัว <laughs> จนสุดท้ายมาแล้วก็ได้คำตอบอะไรบางอย่างแล้วก็รู้สึกประทับใจ แต่ ส่วนตัวผมก็มองว่ามันก็เป็นอุปสรรคนะสำหรับคนรุ่นใหม่ ว่าแต่ก็อยากให้เข้าใจนะครับว่า คนที่เขามีรูปแบบหรือมีมีรูปลักษณ์ที่อิงไปกับศาสนาเนี่ย ผมเชื่อว่าถ้าเราเป็นเด็กรุ่นใหม่แล้วเนี่ยเหมือนที่ผมไปสิงคโปร์หรือไปหลายประเทศเนี่ย เขาไม่ได้มองที่รูปลักษณ์อย่างเดียวแต่ยอมรับครับ first impression ก็อาจจะรู้สึกแปลก แต่ให้ดูที่ผลงานนะครับ สำหรับองค์กรใหญ่ๆนะครับ องค์กร ระดับใหญ่เลยที่แบบอยู่ในตลาดหลักทรัพย์หรือผู้บริหารรุ่นเก่าๆเนี่ย ที่ไม่ไม่ยอมให้คนรุ่นใหม่เข้าไปเนี่ยโดยเฉพาะแค่ภาพพจน์เนี่ย อันนี้ก็ต้องปล่อยไปนะครับปล่อยให้เขาหมดรุ่นก่อน ผมก็เจอไม่น้อยเรื่องพวกนี้แต่ว่าผมถือว่า เราไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ใครเราพิสูจน์ตนเองเราพิสูจน์คนที่มานั่งกับเราพอละ นะครับ เหตุผลการไว้ภาพลักษณ์แต่ละบ้านแต่ละครอบครัวไม่เหมือนกันนะครับ คำถามต่อไป แต่แต่เท่าที่ผมเคยรู้จักประวัติคุณครูเนี่ยคุณครูก็ผ่านชีวิตวัยรุ่นมาไม่น้อย
ไม่น้อย
ขอใช้คำว่าเละเทะเหมือนกัน
เละมากครับ
ใช่ไหมครับ แต่คุณครูเดินสายปรัชญา ปรัชญาชีวิต โดยอิงศาสนาแต่ผมเชื่อว่าคนมันต้องมีปรัชญาศาสนามันถึงจะเข้าใจถ้าคนไม่มีปรัชญาในใจเนี่ยอ่านศาสนาแค่ไหนก็ตีไม่แตก
ครับ
อะไรเป็นจุดเปลี่ยนจุดที่คุณครู จุดที่ต่ำที่สุดในชีวิตคืออะไรแล้วมันมันเปลี่ยนได้ยังไงฮะ